เปิดวาร์ป มิ้นท์ รัญชน์รวี ดาวรุ่งดวงใหม่ช่อง 3 ตอนนี้กำลังเป็นที่จับตา เป็นนักแสดงชาวไทยสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 สำหรับมิ้นท์ รัญชน์รวี เอื้อกูลวราวัฒน์ในตอนนี้เธอกำลังมีละครเรื่องคือเธอที่กำลังออนแอร์ให้ได้รับชมกันทุกวันพุธพฤหัสบดี โดยบทบาทในเรื่องนั้นสาวมิ้นเธอเล่นเป็นแฟนใหม่ของหนุ่มมาริโอสำหรับมิ้นเกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2541 เป็นคนจังหวัดนครราชสีมา มีพี่น้องทั้งหมด 3 คน มิ้นเป็นบุตรสาวคนที่ 2 มีพี่ชาย 1 คน และน้องชาย 1 คน จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสุนารีวิทยา ศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยรามคำแหง และคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการตลาด มหาวิทยาลัยรังสิต และยังเป็นนักกีฬาแบดมินตันประจำจังหวัด ได้ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เริ่มต้นวงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณา มีผลงานแสดงละครเรื่องแรก ข้ามสีทันดอน รับบทนารา ต่อมากับละครด้ายแดง รับบทลิงลิง และละครพราวมุก รับบทน้ำเพชร และมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก Classics Again จดหมายสายฝนร่มวิเศษ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยรีเมคจากภาพยนตร์รักในตำนานเรื่อง The Classic ของประเทศเกาหลี เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563